สวัสดีครับ ผมเป็นเฮน่าครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง fpsthailand นะครับ วันนี้ฮะอยู่กับผมก็ต้องมาพร้อมกับการรีวิวนั่นเองนะครับ เราได้ผลิตภัณฑ์ครับมาจากทาง JBL นะครับ ก็มีผลิตภัณฑ์ 3 ตัวนี้ครับ เป็นหูฟังนะครับ เรียกว่าเป็นเรือธงเลยนะฮะจากทาง JBL นะครับนั่นก็คือ Quantum 810 นะครับเรียกได้ว่าราคาเนี่ยเหยียบหมื่นเลยนะ คุณภาพจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ตัวที่ 2 ครับเป็น Quantum Stream ครับไมโครโฟนที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานในการ stream โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็เจ้าตัวสุดท้ายครับ เป็นหูฟัง True Wireless ครับที่ได้รับความนิยมมาก ๆ ในปัจจุบันนะครับนั่นก็คือ Quantum TWS นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเป็นยังไงนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ 3 ตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปแกะกล่องนะครับ แล้วก็ทดลองใช้งานกันครับผม เอาละครับ มาตัวแรกกันเลยนะครับนั่นก็คือเจ้า Quantum 810 Wireless นะครับเป็นหูฟังเรือธงนะครับจากทาง JBL นะ ก็เจ้าตัวนี้ครับมาพร้อมกับการเชื่อมต่อนะฮะได้หลายรูปแบบเลยทีเดียวนะครับ เริ่มต้นครับด้วยการเชื่อมต่อแบบ 3.5มิลลิเมตรนะครับนี่เป็นการเชื่อมต่อแบบมาตรฐานนะ แล้วก็อย่างที่2ครับก็จะเป็นแบบ USB to Type C นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะได้รับความนิยมในปัจจุบันมากขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายครับ ด้วยการมี dongle มาให้ ซึ่งเจ้าตัว dongle เนี่ยจะรับหน้าที่การเชื่อมต่อ 2 แบบนั่นก็คือในรูปแบบแบบคลื่น wireless นะครับแล้วก็คลื่นบลูทูธนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าหูฟังตัวนี้นะ มาดูกันดีกว่าครับว่าเจ้าหูฟังตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษยังไงกันบ้างนะครับ เจ้า JBL ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ driver ครับขนาด 50มิลลิเมตรซึ่งถือว่ามีขนาดดอกลำโพงที่ใหญ่มากๆนะครับผมให้เสียงที่เรียกว่า surround สะใจแน่นอนนะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อครับอย่างที่แจ้งไปนะครับเป็นการเชื่อมต่อแบบ wireless lossless 2.4 GHz นะครับแล้วก็เป็น Bluetooth 5.2 นะครับ ขอขยายความนิดเดียวสั้นๆนะครับ lossless เนี่ยเป็นคุณภาพเสียงที่ดีที่สุดนะก็คือไม่มีการสูญเสียคุณภาพของไฟล์ใด ๆ เลยนะครับเอาละครับ นอกจากนั้นครับหูฟังตัวนี้ครับมาพร้อมกับฟังก์ชันนะครับ
Adaptive Noise Cancelling
ครับหรือว่าการตัดเสียงรอบนอกนั่นเองนะครับ ที่สำคัญฮะเจ้าหูฟังตัวนี้ครับ ชาร์จเต็มครั้งหนึ่งเนี่ยรองรับการใช้งานได้แบบเชื่อมต่อแบบ wireless นะ 43 ชั่วโมงครับเรียกได้ว่าโอ้โหเล่นกันยาวไปอาทิตย์แน่นอนนะครับยกเว้นคุณจะเล่นเกมวันหนึ่ง 24 ชั่วโมงแล้วก็ได้แค่ 2 วันนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดนะฮะตัวนี้ถือว่าเก๋มากๆ ผมชอบมากๆเลยนะครับ เจ้าไมโครโฟนครับของหูฟังตัวนี้ครับมาพร้อมกับฟังก์ชันแบบดันลงเนี่ยเป็นการเปิดแบบนี้ฮะแล้วก็ดันขึ้นจะเป็นการ mute ไมค์ครับ ก็จะมีไฟสีแดงขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับฟังก์ชันครับเจ้า JBL Quantum 810 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทดลองการใช้งานครับไม่ว่าจะเป็นการฟังเสียงนะครับ แล้วก็ทดสอบเสียงไมโครโฟนให้กับคุณผู้ชมได้ฟังกันครับว่าคุณภาพเป็นยังไงครับ เอาละครับ และนี่คือเสียงจากไมโครโฟนนะครับ Quantum 810 นะครับ แล้วก็นี่ใช้งานแบบ wireless นะฮะ แล้วก็พามาดูตรงนี้ครับสำหรับตัว Engine นะสำหรับใครที่ใช้หูฟัง JBL นะครับ
มีโปรแกรม Quantum Engine รองรับด้วย
แล้วก็สามารถปรับการใช้งานได้หลากหลายเลยนะครับ เริ่มต้นด้วย Equalizer ครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถปรับได้ตามการถูกจริตแต่ละคนเลย ต้องการเสียงเบสต้องการเสียงกลาง ต้องการเสียงแหลมนะครับ สามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ สามารถปรับฟังก์ชัน Option ตัวแสงได้ด้วยนะ แล้วก็ตัว Spiral Sound ครับ ตัวนี้ปรับ DTS ได้ แล้วก็ปรับ Quantum Surround ได้ ซึ่งถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ติดตัวมากับเจ้าหูฟัง Quantum 810 ครับ และท้ายที่สุดตรงนี้ครับ ปรับไมโครโฟนได้ครับ สามารถเลือกได้ว่าอยากให้ไมโครโฟนเนี่ยเสียงเต็มร้อยหรือว่าจะปรับเสียงให้ลดลงมาหน่อย สามารถปรับโทนได้ด้วยนะ ตามความต้องการเหมือนเพื่อนได้เลยนะครับ
ที่จบไปนะครับก็จะเป็นคุณภาพของไมโครโฟนนะครับในตัวหูฟัง JBL นะครับ Quantum 810 แล้วก็คุณภาพของเสียงด้วย ต้องบอกเลยว่าคุณภาพไม่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ตัวเสียงเองเนี่ย driver ขนาด 50มิลลิเมตรเนี่ยให้เสียงที่กระหึ่มแล้วก็สะใจมากๆนะครับสินค้าต่อไปครับจะเป็นไมโครโฟนนะครับ Quantum Stream นะครับที่ออกแบบมาสำหรับการ STREAM โดยเฉพาะเดี๋ยวเราจะไป test กันว่าไมโครโฟนตัวนั้นเนี่ยให้คุณภาพเสียงดีขนาดไหนครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เอาละครับตัวที่2นะครับสำหรับเจ้า Quantum Stream นะครับไมโครโฟนที่ออกแบบมาเพื่อการ STREAM โดยเฉพาะนะครับอย่างแรกครับตัวการรับเสียงนะสามารถเลือกได้ 2 ฟังก์ชันนะครับสามารถเลือกรับเสียงเฉพาะผู้พูดได้นะครับหรือว่าแบบที่2เนี่ยจะสามารถเลือกรับเสียงแบบ ambient ได้นั่นเองนะครับและที่สำคัญครับการเชื่อมต่อหรือว่าการติดตั้งเจ้าตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็น universal mounting นะครับสำหรับใครที่มีขาตั้งไมโครโฟนที่ติดอยู่บนโต๊ะคอมพิวเตอร์ของท่านอยู่แล้วเนี่ยเจ้าตัวนี้สามารถรองรับได้หลากหลายแน่นอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับฟังก์ชันเด็ดที่สุดเลยสำหรับเจ้าไมโครโฟนตัวนี้นะครับนั่นคือ voice monitoring นั่นเองนะครับสามารถเสียบหูฟังครับด้านล่างนะครับของเจ้าไมโครโฟนตัวนี้ เพื่อที่จะคอยมอนิเตอร์เสียงพูดของตัวเองได้เหมือนกันนะครับและอีกหนึ่งอย่างครับที่เรียกได้ว่าง่ายดายมากๆนะครับก็คือการ tap to mute นั่นเองนะครับเวลาใช้ไมค์ตัวนี้เนี่ยสามารถแตะบริเวณด้านบนของเจ้าไมค์ตัวนี้ได้นะครับเพื่อที่จะเป็นการเปิดปิดเสียงนะ ก็ใช้ง่ายครับสำหรับใครที่อยู่กับครอบครัวนะครับผมอยู่กับแฟนเวลาแฟนเรียกอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถกดแตะปิดไปได้นะครับแล้วก็หันไปพูดคุยกับครอบครัวหรือแฟนคุณได้นะครับและที่สำคัญครับเจ้าไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยยังรองรับ JBL Quantum Engine อีกด้วย จะเป็นยังไงครับตัวคุณภาพเสียงรวมไปถึงการมอนิเตอร์เสียงตัวเองเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยครับ มาครับ ดูเจ้าตัว driver นะครับของ Quantum Stream ก่อนเลยดีกว่า แต่ว่าแอบแวะแป๊บหนึ่งต้องบอกเลยว่าผมเซอร์ไพรส์มากเลยนะ ที่เจ้าตัวไมโครโฟนตัวนี้เนี่ย มันเปรียบเสมือนตัว DAC แล้วก็ amp ไปในตัว คือการเสียบหูฟัง 3.5 เชื่อมต่อจากไมโครโฟนตัวนี้ นอกจากจะเป็นการมอนิเตอร์แล้วนะครับ จะสามารถช่วย boost เสียงให้มันดังขึ้นได้ด้วยอ่ะ มากลับมาดูใน JBL Quantum Engine กันดีกว่าครับ ฟังก์ชันปรับแต่งในไมโครโฟนมีครบๆเลย มาตั้งแต่เสียงไมค์นะครับ แล้วก็มี side tone ด้วยนะครับ Polar Pattern อ่ะ อันนี้สามารถปรับได้ที่ผมบอก อันนี้คือจะสามารถได้ยินโดยตรงเท่านั้นนะครับ จากด้านหน้าของไมโครโฟนนะ แล้วก็อันนี้คือเปิดแบบรอบ 360 องศาฟัง ambient ด้วยนะครับ ก็แนะนำให้เป็นแบบนี้นะ เป็นส่วนใหญ่ Equalizer ครับของไมโครโฟน ปรับไฟนะครับ อันนี้เป็นคร่าวๆ แล้วเดี๋ยวผมพาไปดูวิธีการใช้งานของฟังก์ชันมอนิเตอร์นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เอาละครับมาดูฟังก์ชันนะครับการ monitoring นะครับ audio ของเรานั่นเองนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างใน OBS นะก็คือประโยชน์ของมันครับสามารถเช็คเสียงของเราเองได้นะครับว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าก่อนที่เราจะ stream หรือว่าการอัด record อะไรก็ตามนะครับนี่ฮะวิธีการใช้ครับมาดูในโปรแกรม OBS นะครับมาดูที่ inline เสียงของตัวเองนะเลือกฟังก์ชัน Advanced Audio Property ครับเห็นไหม Audio Monitoring ครับมันจะเป็น Monitor Off อยู่นะครับให้เรากดเปลี่ยนเป็น Monitor and Output ครับมันจะได้ยินเสียงตัวเองนะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับครับ เห็นไหมมันจะได้ยินเสียงของตัวเองสะท้อนขึ้นมาในหูนะครับผมเดี๋ยวผมขอปิดก่อนเสียงมันจะตีกันไปนี่ฮะนี่คือประโยชน์และกันนะครับของการมอนิเตอร์เสียงตัวเองได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู product อื่นทาง JBL นะครับว่ามีอะไรอื่นอีกบ้างครับผมไปดูกันเลยครับ เอาละครับตัวสุดท้ายแล้วนะครับนั่นคือหูฟัง True Wireless นะครับจากทาง JBL นั่นเองนะครับในชื่อรุ่นครับ JBL นะครับ Quantum TWS นะนี่ unbox ออกมาครับต้องยอมรับเลยนะว่า JBL เนี่ยตอนนี้packaging เขาสวยมากนะครับพอ unbox มาเสร็จแล้วก็จะมีเจ้าตัวนี้ฮะเป็นเคสหูฟังแล้วก็มี dongle ด้วย dongle เนี่ยสำหรับรองรับการใช้งานหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับที่รองรับ USB Type C คอมพิวเตอร์ PC โน้ตบุ๊ก Nintendo Switch และโทรศัพท์มือถือที่รองรับ USB Type C ครับ แล้วก็เป็น charger ครับ เป็น USB นะ to Type C ครับ และอันนี้ฮะที่ผมค่อนข้างประทับใจเลยเดียวก็คือกล่องเป็น ear plug นั่นเองนะครับ เป็นจุกหูฟัง คือที่ติดตั้งอยู่กับเจ้าตัวหูฟังเนี่ยจะเป็นไซส์ขนาดกลางนะครับ แต่ว่าในนี้เนี่ยมี small กับ large นะครับ เป็นเล็กกับใหญ่ ให้สามารถปรับเปลี่ยนกันได้ตามขนาดที่คุณผู้ชมต้องการนั่นเองนะครับ จะบอกคุณสมบัติเด่นๆของเจ้าผลิตภัณฑ์ตัวนี้กันก่อนเลยดีกว่าครับ ต้องบอกเลยว่าการกันน้ำหูฟังตัวนี้นะสำหรับใครที่อยากใส่ออกกำลังกายนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถกันน้ำเนี่ยได้ว่าในระดับ IPX4 เลยนะครับ water resistant เนี่ยในระดับที่ว่ากันเหงื่อนะกันฝุ่นละอองนะครับ ที่สำคัญครับเสียงไมโครโฟนเนี่ยมี True Adaptive Noise Cancelling นะครับผมก็สามารถตัดเสียงรบกวนภายนอกได้ แล้วก็มีเจ้าจุกหูฟังเนี่ยมาให้ถึง 3 ขนาดเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ ขนาดของหูไม่เท่ากัน สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมเลยนะครับ
นอกจากนั้นครับเจ้าตัวแบตเตอรี่นะฮะของหูฟัง True Wireless ตัวนี้ครับสามารถใช้งานนะแบตเตอรี่แบบตัว in housing เนี่ยอยู่ที่ 8 ชั่วโมงนะครับแล้วก็รวมจากตัวอะแดปเตอร์ชาร์จนะฮะหรือว่าเคสใส่เนี่ยอีก 16 ชั่วโมง แปลว่าหูฟังตัวนี้ชาร์จเต็ม 1 ครั้งพร้อมกับตัวเคสนะสามารถใช้งานพร้อมกันได้ 24 ชั่วโมงเลยด้วยกันครับผม
เอาละครับมาถึงการเชื่อมต่อนะครับเจ้าหูฟัง True Wireless นะฮะง่ายมากๆก็คือโทรศัพท์มือถือของคุณฮะเปิดบลูทูธนะครับจากนั้นเปิดฝาครับแล้วก็รอมันจะมีการเด้งขึ้นมานั่นเองนะครับในการพบ device ใหม่จากที่ลองมามันก็ไม่ได้ใช้เวลานานขนาดนั้นนะ หยิบตัวฟังออกมาครับ เดี๋ยวเรารอให้มันขึ้นกันสักครู่นะเนี่ยขึ้นมาแล้วครับเราก็กด pairing เข้าไปนะ นี่ครับกด pairing เรียบร้อยแล้วนะครับมีเสียงเชื่อมต่อเรียบร้อยแบบนี้ครับ หลังจากนั้นฮะเดี๋ยวผมพาลองไปฟังเสียงไมโครโฟน ก่อนละกันนะครับ
นี่คือไมโครโฟนนะครับจาก QUANTUM True Wireless นะครับ QUANTUM TWS นั่นเองนะครับคุณภาพเสียงก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมให้เสียงที่ น่าจะโอเคเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามีฟังก์ชันนะครับ Adaptive Noise Cancelling ช่วยตัดเสียงรบกวนภายนอกด้วยนะครับผม คุณภาพเสียงก็เป็นประมาณนี้ครับ 1 2 3 4 test ครับ
อันนี้น่าจะเป็นเสียงไมโครโฟนของเจ้าตัว True Wireless แล้วนะครับเสียงไมโครโฟนอย่างที่บอกไปครับมี Adaptive Noise Cancelling ด้วยนะครับผมก็จะตัดเสียงรบกวนภายนอกให้เรานะ เดี๋ยวลองไปฟังเพลงกันดูครับ เดี๋ยวผมจะบอกความรู้สึกแล้วกันนะว่าเป็นประมาณไหนนะครับ เอาละครับอย่างที่บอกไปครับหูฟังตัวนี้เนี่ยน่าจะเน้นในโทนเสียงกลางนะครับเสียงนักร้องเนี่ยมาครบนะครับแล้วก็พวกเสียงย่านเสียงสูงแล้วก็เสียงต่ำเนี่ยพวกเบสกลองอะไรก็มาได้ค่อนข้างโอเคเลยนะ อย่างที่บอกครับตัวนี้แนะนำจริงๆนะสำหรับเจ้าตัวหูฟัง QUANTUM TWS นะครับก็ไปได้หนึ่งผลิตภัณฑ์จากทาง JBL ในวันนี้ครับผมแต่ไปสรุปจบคลิปกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับการรีวิวในวันนี้นะครับยังไงก็ตามครับขอบคุณนะครับทาง JBL ที่ส่งหูฟังนะครับมาให้กับทาง fpsthailand ได้ทำการรีวิวให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันนะครับแต่ว่าก่อนจะจากกันไปนะครับทางมหาจักรและก็ทาง JBL นะครับมีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นะครับเพื่อความมั่นใจเป็นของแท้หรือเปล่านะครับโปรดสังเกตสติ๊กเกอร์ครับของมหาจักรนะครับ QR Code มหาจักร plus นะฮะติดที่กล่อง JBL ทุกกล่องนะครับผมจะสามารถเพิ่มประกันได้อีก 3 เดือนครับยังไงก็ตามสำหรับใครที่ใช้ผลิตภัณฑ์ JBL นะอย่าลืมไปดูหน้ากล่องนะครับว่ามีสติ๊กเกอร์ QR Code หรือเปล่าของมหาจักร plus นะครับสามารถสแกนเพื่อรับประกันเพิ่มได้นะครับผมท้ายสุดนะฮะวันนี้ฮะขอบคุณทาง JBL Thailand ครับที่ส่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาให้เรารีวิวนะครับแล้วก็ฝากกันไปด้วยนะครับสำหรับช่อง fpsthailand นะครับวันนี้ผมเป็น Athena ครับแล้วก็ทีมงาน fpsthailand ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม
ติดตามถ่ายทอดสดของพวกเราได้ที่ www.twitch.tv/fpsthailand ทั้งเกมทั้ง e-sport และไลฟ์สไตล์รอคุณอยู่ครับ